มา อ้าปาก เร็ว
เดี๋ยวเดี๋ยว
พร้อมยัง
อุ้ย
พร้อมยังอ่ะจิ้มเพิ่มมาหน่อย
อุ้ย อือหือ
อืม
ทำอะไรอ่ะ
อ่ะ มามา
โอ้
พี่ไม่แกล้งหรอกค่อยๆกินไปอือหือ
สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะกับช่องพากินพาแซ่บ MT Channel มื้อนี้นอกจากทุกคนมีโอกาสมาเล่นกับพี่ชายนะคะขอต้อนรับพี่บุญเติม
ครับครับ <laughs> สวัสดีครับผมบุญเติมหน่อยที่นี่ซี่ที่อื่นครับ
อันนี้ชื่อช่องจริงๆใช่ไหม
ช่องจริงเขาชื่อบุญเติมหลอยซี่แต่หลอยซี่ที่อื่นนะพี่ตั้งขึ้นมาเอง
ค่ะ เพิ่นเป็นคนอารมณ์ดีแฮงเนาะจ๊ะบางทีกับบ้าๆบอๆเนาะจ๊ะ
เออ เออก็ยิ้มยิ้มเป็นบางวันถ้ายิ้มทั้งวันก็บ้าแล้วแหละจริง
ค่ะทุกคนก็เลยจัดซอยจุมาสู่อ้ายกินเนาะจ้ะมื้อนี้ซอยจุเนื้อโลนึงเด้อจ้ะมื้อนี้เครื่องในเบิดเนาะจ้ะก็เลยได้แค่เนื้อมา
ๆอือฮึ เดี๋ยวพี่หั่นให้
อ่ะ น้ำจิ้มฝีมือพี่บุญเติม Channel เนาะค่ะ
อือฮึ นี่อยู่นี่ไงใส่แก้ว ยังหรูหราหาหรูหาหรา
แจ่วเพียขมอำลำเลยจ้ะแอบชิมแล้วเนาะค่ะ
มีแอบแอบนะ
มาเด้อจ้าแซ่บๆนำกันจ้ะ
อ๋อพี่จะบอกพี่ลืมฝนมีดมา ที่บ้านเรียกว่ารับมีดใช่ไหม โอ้ยห่วยอืม
บอกอีสานเป็นบอพี่บุญเติม
เว้าได้อยู่โอ้ยแดดดิกระจายเลย อืม
ค่ะเพิ่นก็ต้อนรับมวยดีแฮงเนาะค่ะเพิ่นก็มาเพิ่นก็ พี่นุช
ครับ
ครอบครัวน้องเฟิร์นน้องฝนเพิ่นก็แบบเฮ็ดอาหารให้มวยกินเนาะจ้ะ
ครับ เดี๋ยวกระเถิบแป๊บหนึ่ง อืบนี่ โอเค
ค่ะ
น้องหน่อยพับเพียบก่อน
จังใดเอารส ชิ้นประมาณ
ไม่ใช่
ได้หมดได้หมดมันกินได้อยู่เพราะว่าเนื้อมันสดมันไม่เหนียว
ไม่ใช่ มันรู้ได้ไง
แล้วทำไมต้องเข้มคัก เป็นตะเข้มเลยเนาะตอนนี้
เอ้า มัน
<laughs>
น่าล้างมือแล้วล้างในครูตรงนั้นน่ะ อืม อือหือ
คลิปนี้หมวยกาขออภัยคนที่เพิ่นบ่กินดิบนำเด้อจ้ะขอโทษหลายๆเด้อจ้าอาหารอีสานเนาะจ้ะมันเพิ่นเป็นเมนูอาหารอีสานของแซ่บกะขึ้นอยู่กับผู้มักเนาะจ้ะเนาะ มี FC เพิ่นขอนำแหละจ้ะซอยจุแน่ว่าซั่นมันก็เลยจัดให้เนาะค่ะ ดูจากท่าหั่นนี่คือแบบชำนาญมาก
อืมไม่ชำนาญหรอกเพราะเผลอหันผิดร้ายด้วยตอนนี้ เดี๋ยวจับกัน ไม่ผิดหรอกมั้งช่างมันเถอะเหนียวช่างมันเนาะ เคี้ยวกันเอง
เหนียวเหมือนคนหั่นเอาไม่ใช่ไม่ใช่นุ่มๆเหมือนคนหั่น
ไม่ อะ
<laughs> เซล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 
เคยดู โซเบไหม
ไม่ได้ไม่เคยดู ทำไมหรอ
ฮะ เชฟระดับโลกเขาจะหันนี้
อ๋อไม่มองหั่นแบบว่ามืออาชีพ
ไม่มอง บีดบาง
มีทันมือแล้วบัดนี้เอ้า
ปล่อยไหลงั้นแหละวางงั้นแหละเกี่ยว
ก่อนที่จะไปกินนะคะหมวยก็ต้องขออนุญาตดับคาวนิดนึงเนาะเพราะว่าของมันสดนะจ๊ะเนาะ
อืม ชื่นใจ
น้ำเก๊กฮวยเนาะจ้ะเนาะ
โอ้ หน้าพี่ดำดำ
มาเด้อจ้าแซ่บๆน้ำกันจ้ะ
อยู่กับเราพี่รู้สึกดำเลยเนี่ย
<laughs> ไม่เลยอ่ะพี่บุญเติมให้เกียรติแขกรับเชิญก่อน
เกลียดมากไหม
ไม่ใช่เกลียดให้เกียรติอือฮึ
อ๋อเกลียดกับเกลียดคนละอย่าง
ใช่ ได้ข่าวว่าพี่บุญเติมไม่เคยกินมะระขี้นกใช่ไหม
ก็เคยอยู่
อันนี้อ่ะ ลองชิมดูลองชิมดูไม่เอามะระมาฝากเพื่อนนำเนาะจ้ะ
มองไปมองขวา
ทำไม นี่เนื้อ แซ่บๆน้ำกันเด้อจ้า แจ่วฝีมือพี่บุญเติมนะคะ
อือฮึ โอ้ยไม่คำน้อยยัง นี่มันต้องหยิบเนี่ยที3-4 ชิ้นเนี่ยแล้วก็จุ่มเข้าไป เนี่ยต้องงี้เนี่ย นี่จุ่มเข้าไปเนี่ย คุยเพียพร้อมใช่ไหม
กัดมะระด้วยกัดมะระด้วย อันนิดนึงนิดนึง
ทำให้เด็กมันดู
เพิ่นบ่เคยกินมะระขี้นกด้วยจ้ะ ได้ไหม แซ่บบ่
อืม
สองตอนเลยจ้ะ
เสียดายใส่ข้าวคั่วเยอะไปหน่อย
แจ่วมันแห้งนิดนึงเนาะ
อืม
แซ่บบ่
อืม มะระมีเม็ดไหม ก็อร่อยดี
อร่อยไหม
อืม
สรุปขมไหมมะระ บอกให้เพื่อนกินนิดเดียวด้วยจ้ะเพื่อนกินหลาย ติดใจใช่ไหม มะระขี้นกกินไปโหลดจ้ะลดน้ำตาลในเส้นเลือด คนเป็นเบาหวานกินแล้วดีมากกินเลย
เราย่อมมีครั้งแรกเสมอก็อร่อยดีเนี่ย
อร่อยแล้ว ทำไมเอาแบบว่าแกะไอ้ตรงนั้นทิ้ง
อ๋อ มันมีเม็ดเนาะ
อ๋อ มาออกช่องมาหาพี่เพิ่นกินคำใหญ่กว่าพี่เพิ่น
จริง ใช่เหรอ
อืม
แน่ใจเปล่า
อืม
พี่พร้อมเกทับเสมอไม่ต้องห่วง
อุ้ยโดนตัวพี่บุญเติมแล้วอ่ะ
อ้าวเหรอพี่เพิ่งรู้เนี่ย
แจ่วแสบแห้งจ้ะ ธรรมดาที่ไหนบอกเขาเอิ่นแม่นบอ
ธรรมดาที่ไหน
ในช่อง
อืม
เคยมีคนป้อนไหมในคลิป
คือป้อนตัวเองให้เลย ไม่ได้โม้เนี่ย
เห็นคลิป
อ๋อลืมไปโอเค รู้เรื่อง
มันไม่สะใจบอกหรือว่ายังไงแบบกินตัวเองคำใหญ่กว่าบอก
ไม่สะใจเป็นคำใหญ่กว่าถูกต้อง
แซ่บแห้งจ้ะ บรรยากาศทุ่งนาด้วยจ้ะข้างหลังบรรยากาศดีแห้ง
ดีมากอ่ะ นับ4 โมงเช้ามาถึง4 โมงแลง
โอ้ยหัวหน้า
ว่าธรรมดาที่ไหนอ่ะ
ธรรมดาที่ไหนหมวยน่ะ เป็นลมพิษ
ลมพิษ
ไปฉีดยามาเนาะแล้วก็พอดีเพิ่งหายตอนประมาณบ่าย 2เพิ่งออกมาเนาะ ก็เลยมาช้า
เหรอ
นิดเดียวเองเฮียไม่เป็นไรหรอก
นิดเดียวใช่ใช่นิดเดียว อันนี้เขาเรียกแรดิตใช่ไหม
แรดิช เคยกินไหม
เคยตอนสมัยหนุ่มๆเคยกัดอยู่ลูกนึง
นานมาก
เหมือนไอ้พระเจ้าเป็นหัวไชเท้าอ่ะ
แต่ไม่ฉุนเท่า เอาอีกไหมมะระขี้นก
เหรอมางั้นแลกกัน ชอบกินคำใหญ่เหรอ
กินได้ แต่ไม่ได้กินบ่อย
อ๋อก็โอเคงั้นก็ถือว่าเป็นเกียรติอย่างยิ่งเนาะ มา อ้าปาก เร็ว
เดี๋ยว ไม่เอาจริงเหรอ
เอาจริงพร้อมยังอ่ะจิ้มเพิ่มมาหน่อย
อุ้ย
อืม
ทำอะไรอ่ะ
อ่ะ มา
โอ้
พี่ไม่แกล้งหรอกค่อยๆกินไปอือ โอ้ขอโทษครับตายละตอนนั้นผู้สาวทำงี้ได้ไงเนี่ยมันไม่ได้นะ อือ ชื่นใจ แค่นี้ก็ชื่นใจแล้วหมวยเอ้ยรู้ป่ะ
เหนียวไม่ได้ เหนียวมาก ที่มันเหนียวจริงมันชิ้นใหญ่มากเลยได้เนี่ย เดี๋ยว
นี่แหละ
แล้วไปตัดออก
ไม่ต้องตัดออก ไม่ต้องตัด เอาจริงอันนี้มาเลยคลิปมาเลย
จริงเหรอ
จริงไม่ต้องตัดออกเอาคายออกอะถูกแล้ว
เอาใหม่ กินใหม่เดี๋ยวมวยอันนี้คืนดีกว่า
กินใหม่เหรอ นั่นไง
ไม่กล้าป้อนเฮียกลัวโดน FC เฮียด่า
ไม่ใครด่าหรอก คิดมาก มีใครด่าเหรอ
ไม่เฮียกินธรรมดาดีกว่าเดี๋ยวหนูเอามะระขี้นกให้เฮียกินดีกว่า <laughs> อ่ะ ไม่เมื่อกี้ต้องตัดออกไหม
ไม่ต้องตัดไม่ต้องตัดไม่ต้องตัดห้ามตัด
อ่ะ เมื่อกี้พี่บุญเติมเขาอันนี้ให้หมวยกินเนาะแบบขออนุญาตให้พี่ชายกินด้วยกันเนาะจ้ะเพราะว่ามันจังแบบเสมอกันเนาะ
นะ
ไม่เคยป้อนใครเลยนะเนี่ย
กูว่ากูได้คายออกเหมือนกันมั้ยนะหยอกหยอกมาไม่คายมา
<laughs> อุ้ยเฮียมันดีเหรอ
นะ
อ่ะ
เร็วเร็วเว้ยเอามา
เอาเร็วๆ
อะไรวะ เหรอโอ้แซ่บนะเนี่ยโอเค
แซ่บแห้งจ้ะ
โอ้ย ตายตาย อย่าไปยอมเขาสิเนาะ นี่ รีบเด็ดให้เลยเนาะ
อร่อยไหม
อร่อยมาก กินหมดแล้วก็แซ่บหมดแล้วนึง นึกแล้ว ทำไมเคี้ยวไม่ขาดหั่นเนื้อผิดลาย
เนื้อเหนียวมาก ไม่เหนียวจ้ะแต่ว่าชิ้นใหญ่
ไป
แจ่วเบิดพอดีจ้ะแจ่วกับแห้งๆเนาะ ใส่ไอ้นั่นน้อยไปใส่พริก
ข้าวคั่วอืด
เขาก็อืดกว่าจะได้กินเนาะเฮียเนาะ ติดใจมะระสิ แซ่บที่ล่ะ
ขอโทษ
โอเคค่ะทุกคนปิดคลิปเลยเนาะ มืดค่ำแล้วเนาะจ้ะ สำหรับคลิปนี้เนาะค่ะหมวยกะ กราบขอโทษขออภัยคนที่เพิ่นบ่กินดิบอีกเทื่อนึงนะจ้ะขอโทษหลายๆด้วยจ้า แล้วก็ฝากช่องพี่ชายด้วยนะคะ บุญเติม
บุญเติมหลายซี่ครับ
อันนี้ชื่อช่องจริงๆเนาะ
ช่องจริงช่องจริง
ค่ะหมวยกะขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ทุกๆการติดตามแล้วก็ทุกๆกำลังใจนะคะขอบคุณหลายๆด้วยจ้าวาจาไหนไม่สุภาพหรือว่าใดๆก็ต้องขอโทษขออภัยไว้ด้วยนะคะ แล้วก็ถ้าใครชอบคลิปนี้หมวยก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะคะสำหรับวันนี้หมวยแล้วก็พี่บุญเติมไปแล้วค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบายสวัสดีครับ